รู้สึกว่าพี่มาตอนเย็นน่ะพี่ไม่รู้ว่าพี่มาเย็นพอไหมนะก็คือเรื่องอุปกรณ์หน้าบานมันไม่เก็บเข้าที่อะครับ
อันนี้ถึงจะเห็น
อันนี้การเป็นคนดูแลใช่ไหมคุณจัดเวรยังไงครับ
เป็นเซลล์พี่เบิร์ดคนขายของไง
แม่บางทีก็อาจจะไม่ใช่เซลล์อย่างเดียวว่าเขาดึงออกมาแบบคุณดึงออกไปเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยหรือให้ลูกค้าแล้วใครดูแลครับตอนนี้
ทุกวันนี้ก็คือใครใช้ก็เก็บครับ
ใช่ใช่
ต้องจัดเวรนะครับพี่พี่คิดว่ามันเออ
ใครใช้ก็เก็บง่ายมากพี่เบิร์ด
เหมือนเดิมคือยังไง
คนไม่ทำก็ไม่ทำอยู่ดี
อ้าว
ใครใช้ก็เก็บ
ถ้าไม่ทำ
ใครไม่ใช้ก็เปิดก็โพสต์ประจาน
ถ้าไม่ทำการก็รายงานพี่ไงครับแต่ถ้าการไม่รายงานพี่ก็ไม่รู้ไง
ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าใคร
ติดไปเลยจันทร์อังคารน่ะคุณติดป้ายเหมือนทำความสะอาดห้องน้ำอ่ะแล้วก็ให้เขามาเซ็นแต่ว่าการต้องดูให้พี่แล้วคุณรายงานถ้าคุณไม่ลงโทษไม่เป็นปัญหาคุณรายงานมาที่พี่เลยแต่เป็นหูเป็นตาพี่พอได้ไหมครับอืมเพราะไม่งั้นก็ไม่ต้องมีระเบียบอะไรกันเลยบริษัทคุณถังขยะไม่ต้องทิ้งคุณทิ้งขยะที่พื้นมันก็คือเราใช้ร่วมกันเนาะแล้วสิ่งพวกนี้มันก็เป็น detail เวลาลูกค้ามามันก็ดูเรียบร้อยไม่เรียบร้อยเขาก็ดูหมดอ่ะ